สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน เสาร์ที่ 4 พฤษภาคม 2024 นะครับ วันนี้Fear and Greed Index 67 จากเมื่อวานนี้ 48 ดีดตัวขึ้นมาเกือบ 20 จุด หลังจากที่เมื่อวานนี้ตัวเลข Nonfarm ออกมาสวยงามนะครับตลาดคาดการณ์ 240,000 ตำแหน่ง ออกมา 175,000 ตำแหน่ง ทำให้ตลาดคริปโต Bitcoin Altcoin ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกา ดาวโจนส์ NASDAQ S&P ทุกอย่างเขียวขจีนะเขียวขจีเพราะอะไร เฟดพูดแล้ว ถ้าตลาดแรงงานออกมาอ่อนตัวลงเนี่ย เฟดอาจจะปรับลดดอกเบี้ยเร็วขึ้นนะครับ เมื่อคืนเนี่ยบรรยากาศของตลาดทำให้นักลงทุนมองว่า เกมยังไม่จบ สงครามยังไม่จบ โอกาสที่เฟดจะลดดอกเบี้ยปีนี้ยังอยู่บนโต๊ะยังเป็นไปได้นะครับ ทั้งนี้เราก็ต้องมาลุ้นตัวเลขอย่าง CPI นะ CPI รอบต่อไป 15 พฤษภาคมอีก 11 วันนะครับ ทีนี้มาพูดถึงดราม่าที่เกิดขึ้นระหว่างป๋า Charles Hoskinson นะป๋า Charles ช้าๆได้พร้าเล่มงาม กับพ่อใหญ่ไมเคิลเซเลอร์คุณชายเหรียญเดียว ในตลาดคริปโตเราทราบดีนะตอนนี้ Bitcoin Spot ETF ในสหรัฐอเมริกาอนุมัติแล้วนะพี่ใหญ่ Bitcoin ได้ดีแล้วนะครับ ส่วน ETH เนี่ยยังต้องรอไปก่อน ยังต้องลุ้นว่าของ BlackRock จะอนุมัตินะฮะ ถ้า ETH อนุมัติชุมชนคริปโตมองว่าโอกาสที่เหรียญอื่นจะได้ ETF อย่างเช่นยกตัวอย่าง BNB Solana ADA Matic Litecoin ICP อะไรต่อมีอะไรเนี่ย อาจจะมีการมัดรวมกัน อาจจะมี Top 10 Altcoin ETF หรือ Top 20 Altcoin ETF นะถ้ามันเกิดขึ้นแท่งเขียวแท่งลาก่อนความจนต้องมาแน่ นั่นคือความหวังนะครับ แต่ล่าสุดมีข่าวพ่อใหญ่ไมเคิลเซเลอร์แกไปออกงาน Annual Bitcoin Corporation นะงานประชุมสำหรับกลุ่ม Corporation เกี่ยวกับ Bitcoin ประจำปีนะครับ ในงานประชุมเนี่ย แกพูดแทงใจดำชุมชน Altcoin นะแกบอกว่า Ethereum BNB Ripple XRP Cardano และบรรดา Altcoin ทั้งหมดเนี่ย สุดท้ายเป็นได้แค่ unregistered securities สินทรัพย์ที่ไม่ได้จดทะเบียนกับ SEC ไม่มีทางที่เหรียญ Altcoin เหล่านั้นจะถูกกองทุนดึงมาทำ ETF นะครับ ประโยคนี้โลกโซเชียลวงการคริปโต หรือโลกโซเชียลวงการ Altcoin เนี่ย หลายคนฉุนกึกนะหลายคน รู้สึก โดนแทงใจดำนะฮะแน่นอนกลุ่ม Bitcoin Maxi ส่วนใหญ่เห็นด้วยกับ พ่อใหญ่ไมเคิลเซเลอร์นะแต่หลายคนก็มองว่า แกพูดแรงเกินไปนะครับ ปรากฏเช้าตรู่ที่ผ่านมาตี 3เวลาไทยป๋า Charles ไม่ทนออกมาไลฟ์สด 22 วินาที แกพูดอย่างนี้นะ แกบอกว่า ถึงไมเคิลเซเลอร์ ไมเคิลถ้าคุณจะอ้างว่า Bitcoin เป็นเหรียญเดียวที่รัฐบาลยอมรับ เหรียญเดียวที่รัฐบาลชอบเนี่ย และออคอยทั้งหมดจะถูกแบนโดยรัฐบาล อนาคตคุณจะย้อนกลับมาเสียใจคำพูดตัวเอง นะครับ นี่นะครับ
This one's for Michael Saylor. Michael, if your only argument for Bitcoin is that governments like it and are embracing it, and that all the altcoins are hated by governments, going to be banned by governments, you're on the wrong side of history, my friend.
ทีนี้ประเด็นคืออะไร ประเด็นคือเราทราบดีพ่อใหญ่ไมเคิลเซเลอร์เป็นคุณชายเหรียญเดียว ซื้อแต่ Bitcoin พูดถึงแต่ Bitcoin อวยแต่ Bitcoin นะครับ ถามว่าผิดไหมไม่ผิดนะ ตรงนี้เป็นสิทธิ์ของแกนะ แต่ชุมชนมองว่า ยกตัวอย่าง XRP นะ XRP ตอนนี้ศาลตัดสินแล้วว่าไม่ใช่ security นะครับ Ethereum ในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ก็ CFTC หน่วยงานที่ดูแลสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ย ก็มองแล้วว่า Ethereum ไม่ใช่ security นะครับ เกาะฮ่องกงมี Ethereum Spot ETF นะตรงนั้นเขาก็ไม่ได้มองว่า Ethereum เป็น สินทรัพย์ที่ไม่ได้จดทะเบียน แคนาดาก็มี Ethereum Spot ETF ยุโรปก็มี Ethereum Spot ETF หลายประเทศมองว่าไม่ใช่ security นะเพราะนั้นหลายคนมองว่าการที่พ่อใหญ่ออกมาพูดแบบนี้เนี่ย แกพูดเอาใจ แกรี่เกนสเลอร์หรือเปล่า แกมาอยู่ข้างแกรี่เกนสเลอร์หรือเปล่าทำไมต้องออกมาโจมตีเหรียญอื่น หรือแกต้องการให้ liquidity ของ altcoin มาอยู่กับ Bitcoin นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้พยายามจะมาเลือกข้างว่าควรจะอยู่ข้างพ่อใหญ่ไมเคิลเซเลอร์หรือควรจะอยู่ข้างป๋าชาวนะทั้งคู่เนี่ย ไม่เบาทั้งคู่นะพ่อใหญ่เองก็เคยด่า Bitcoin ป๋าชาวก็ด่า Bitcoin Maxi ด่ากันไปด่ากันมานะครับเหรียญใครใครก็รักนะครับแต่อย่าลืมว่าตอนนี้ BlackRock ก็ขอ Ethereum Spot ETF และถ้า Ethereum Spot ETF ของ BlackRock ผ่านในอนาคต altcoin ต่างๆ ผมว่าเราต้องได้เห็น ETF เราต้องได้เห็น BNB Solana Matic ADA อะไรประมาณนี้ ผมว่าเราอาจจะได้เห็น Top 10 Top 15 Top 20 altcoin อยู่ในตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาในรูปแบบของ ETF นะครับ เพื่อนๆทางบ้านคิดยังไง กับคำพูดของพ่อใหญ่ไมเคิลเซเลอร์แล้วก็การตอบโต้ของป๋าชาว คิดยังไงคอมเมนต์เข้ามา วันนี้ประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม